ถ้าอยากรู้ว่าในอนาคตนักวางแผนการเงินจะเปลี่ยนไปอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ
Wealth and Health Channel ข้อมูลการเงินและสุขภาพที่น่าสนใจ ในมุมมองที่น่ามอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่ Wealth and Health Channel นะครับ ผมหยงครับ
ผมยันมานะครับ ก็วันนี้นะครับเรามี Research นะครับจากทาง บี ซี จี นะครับหรือว่า Boston Consulting Group นะครับซึ่งเป็นบริษัท consult ระดับโลกเลยนะนะครับมาฝากกันนะครับ วันนี้เป็น Research ชื่อว่า บี ซี จี Global Wealth Report นะครับ
Wealth นี่คือเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าซึ่งตรงนี้นะครับเขามีการไปสำรวจนะฮะในเรื่องของธุรกิจ Wealth Management นะครับทั่วโลกนะครับหรือธุรกิจเขาเรียกว่าบริหารจัดการความมั่งคั่งนะครับก็ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพัน นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยว่าธุรกิจ Wealth Management เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
โอ้โห น่าสนใจมากเลยอันนี้
นะครับ นะครับ
นะครับ
ก็จริงๆผมว่าหลายหลายๆคนเนี่ยเราก็น่าจะเคยเราก็น่าจะผ่านช่วง ยี่สิบ ปีนี้มาเหมือนกันนะครับตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบ แต่เขาอยากจะ snapshot มาให้ดูครับว่าในช่วงปี สองพัน เนี่ยธุรกิจของ Wealth Management เนี่ยเขาโฟกัสในเรื่องอะไร และปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขากลับมาโฟกัสเรื่องอะไร
อืม
ไปดูนะครับในช่วงปี สองพัน ก่อนนะครับ ช่วงปี สองพัน เนี่ยคือช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
เขาบอกว่ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้านะครับของกลุ่ม Wealth Management เนี่ยจะเป็นคนยุค Baby Boomer
อืมก็คือก็คือรุ่นประมาณพ่อเราเนี่ยแหละ
นะฮะ อ่านะครับก็ประมาณถ้าเกิดว่าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือเอ่อเป็นยุคที่อาจจะเกษียณไปแล้วนะครับ
พ่อแม่เรา
แต่ว่าใน ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มที่เป็นคนที่เป็นวัยทำงานหาเงินเป็นเป็นคนที่มีเงินเยอะ
ให้ผมพูดก็คือ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะประมาณอายุห้าสิบหกสิบถูกไหม
หกสิบ ไปแล้วใช่ฮะอืม
อ่าหกสิบไปแล้วใช่ไหมฮะซึ่งยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเขาก็อาจจะอายุแค่ประมาณสามสิบสี่สิบเท่านั้นเอง
ใช่เป็นสี่สิบ เป็นช่วงแบบที่กำลังทำงานหาเงินมีเงินเลย
อ๋อโอเคอันนี้คือเป็นกลุ่มลูกค้าหลัก
อ่า กลุ่มลูกค้าหลักนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูปี สองพันยี่สิบ นะครับนะครับ กลุ่มเป้าหมายของการ Wealth Management เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Gen X Gen Y แล้วก็รวมถึง Gen Z บางส่วน
อืมครับน่าสนใจมากนะครับ
นะครับอ่า นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าในคนระหว่างยุค Baby Boomer กับ Gen X Y Z เนี่ยสองกลุ่มนี้เขามีวิธีการหรือว่าเป้าหมายการเงินเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืมครับ
อ่านะครับ ในคนยุค Baby Boomer เนี่ยเวลาคนจะไปวางแผนการเงินเนี่ยเขาจะบอกว่าเป้าหมายการเงินเนี่ยคือตัวเงิน คือสมมุติว่าต้องบอกว่าฉันจะ
อ๋อใช่ใช่
manage ต้องการให้พอร์ตเนี่ยเป็น สิบ ล้านร้อยล้านนะครับ ต้องโตกี่เปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้นะครับ จะจะเป็นลักษณะเป็นตัวเงิน ตั้งเป้าเรื่องการเงินเป็นหลักนะครับ แต่พอมายุคปัจจุบันเนี่ย Gen X Y Z เนี่ยกลับมาโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายชีวิตมากขึ้น นะครับ หรือว่าเป้าหมายที่เรียกว่าเป็นตัวเป้าหมายจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นโฟกัสเรื่องเรื่องของเอ่อคุณภาพชีวิตนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของโรงเรียนที่ลูกไปเรียนสถานที่ที่ประเทศที่ต้องการไปเที่ยว ลักษณะของการวางแผนเนี่ยจะเป็นลักษณะของเป้าหมายเป็นหลัก
อืมคือสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเน้นในส่วนของตัวเป้าหมายทางการเงินทำยังไงให้ตัวตัวเองเนี่ยเอ่อรวยขึ้นใช่ไหมฮะมีความมั่งคั่งมากขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเป้าหมายอื่นๆและ
เน้นตัวเงิน ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ที่ให้รู้ว่าคุณค่าของชีวิตเนี่ยทำไปเพื่ออะไรถูกไหมฮะอย่างที่สองฮะก็คือในส่วนของการลงทุน
อืม ใช่ครับ อืมสินค้า
นะครับ
สินค้าทางการเงินใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าสินค้าทางการเงินนะครับสมัยก่อนเนี่ยสินค้าทางการเงินเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ อ่า
บี ซี จี ทำไว้ว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะรู้แค่ว่าตราสารหนี้หรือว่าตัวหุ้นเนี่ย
อืม
ทำงานมันต่างกันยังไงเท่านั้นเองนะ
คือเลือกลงทุนไม่เยอะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ วันนี้มีอะไรมาลงทุน มีหุ้น มีตราสารหนี้
ใช่เท่านั้นจบเลยนะครับแต่เขาบอกในปัจจุบันเนี้ยนะครับอาจจะต้องมากกว่านั้นแล้วนะ
ใช่ ครับผม
ในกรณีที่ลูกค้าเป็น Gen X Gen Y Gen Z นะครับ
ครับ
อ่าอาจจะมีในส่วนของหุ้นที่เป็นทั้งในตลาดนอกตลาดนะครับ
อืมอืม
หุ้นตัวทั่วโลกมากขึ้นนะครับ
อืม
กองดัชนีนะฮะที่เป็นตัว Passive Income นะครับหรือว่าในส่วนของ
ครับ ครับ
อี เอส จี นะครับในหุ้นในส่วนของที่ใส่ใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะฮะ governance สังคมทั้งหลายนะครับอย่างนี้มากขึ้นนะครับ
ครับ อ่า สังคม อ่าครับผม อืม ก็จริงๆก็ถือเรียกว่าในปัจจุบันเนี่ย ช้อยส์ทางการการลงทุนเนี่ยมีมากขึ้น
อ่าใช่ครับ
อ่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่านักวางแผนเนี่ยการเงินเนี่ยอาจจะมีความรู้แค่หุ้นกับตราสารหนี้อย่างเดียวอาจจะไม่พอละ
อ่า
คุณอาจจะต้องรู้อาจจะต้องรู้จักหุ้นนอกตลาดหุ้นสตาร์ทอัพหรือว่าในเรื่องของความรู้เรื่องตัวกองทุนดัชนีมากขึ้น
ครับ
นะครับ ถัดไปนะครับในส่วนของการที่เราไปพบปะพบเจอลูกค้านะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ ในช่วงปี สองพัน เนี่ยไปพบเจอลูกค้าเนี่ยหลักการก็คือว่าเน้นโทรนัดถูกไหมฮะ อ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่สมัยก่อนอ่า
สมัยก่อน สมัยก่อน ยี่สองปีสองพันนี่ยังไม่มี
ยี่สิบปีที่แล้ว
ไลน์
โอ้โห
ยังไม่มี Facebook นะครับ
ผมว่ามือถืออาจจะยังแบบเพิ่งเข้ามาใหม่
มือถือก็ผมว่าโทรได้แล้วนะ ยุคยุคนั้นปี
ๆอ่า
สองพัน นะ แต่ว่า แต่ว่าก็คือจะเป็นเน้นการโทรไง จะไม่ค่อยใช้พวก
ครับ
เอ่อ แอป
อื
Message จะไม่มีตรงนั้น
ม ครับครับ
นะฮะ
แล้วปัจจุบันล่ะเออ
ปัจจุบันเนี่ย โอ้โห เจอได้หลายทางครับ จะทั้ง video conference นะฮะ โอนเงินออนไลน์ ถูกไหมฮะ ธุรการธุรกรรมออนไลน์ตัดบัตรเครดิตอะไรได้หมด แต่ยุคก่อนเนี่ย คือในช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย คือคุณต้องไปเจอต่อหน้า พบปะต่อหน้า มีการโอนเงิน โอนเงินต้องไปธนาคาร ถูกไหม หรือต้องเซ็นเอกสารอะไรกันตรงต่อหน้าเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
อ่า
เดี๋ยวนี้คือออนไลน์ เห็นหน้าจอคุยกันตัดบัตรอะไรได้หมดนะครับ อืม
อืมครับอ่ะถัดมาแล้วกันนะครับที่เป็นอีกเทรนด์นึงเนี่ยเขาบอกเรื่องของข้อมูลครับ
ครับ ครับ ครับผม
อ่าข้อมูลแต่ก่อนเนี่ยที่เราเก็บกับลูกค้าเนี่ยนะครับ
อ่าใช่ข้อมูลลูกค้าครับผม
อ่าข้อมูลลูกค้าเนี่ยนะครับในข้อมูลสมัยก่อนเนี่ยมาจากตัวสมุดจดครับ
มีแฟ้ม
อ่ามีแฟ้มมีสมุดจดนะครับ
เจอลูกค้าต้องมีแฟ้มลูกค้านะฮะ มีพอร์ตลูกค้า มีเป็นแฟ้มแฟ้มนะฮะ
ผมว่าใครที่ยิ่งจดกับลูกค้าเยอะๆเนี่ยให้ความใส่ใจลูกค้าในสมุดจดเยอะๆเนี่ยนะครับก็คือจะมีเรียกว่าข้อมูลเนี่ยไปคุยกับลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่า ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ อืม
แต่เขาบอกฮะสมัยปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วครับอ่า
ครับ
อาจจะไม่ใช้สมุดจดแล้วนะครับ
อืม
ก็เวลาหาข้อมูลลูกค้าเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นพวกฐานข้อมูลนะครับ
อืม ใช
ห่รือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสามารถหาข้อมูลลูกค้าเนี่ยได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้นะ
ใช่ครับอืม
นะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรา add เป็นเพื่อนกับลูกค้าเนาะ
ใช่
หา Facebook ปุ๊บรู้หมดเลยนะครับว่า
รู้เลยนะครับ
ลูกค้าเนี่ยชอบไปเที่ยวที่ไหนทานอะไร
ไอจี Facebook นะครับ ชอบกินอะไร ชอบไปที่ไหน ด้วยเวลาคุยเนี่ย แปลว่าถ้าคุณมีการศึกษาผ่านโซเชียลเนี่ย คุณจะรู้แล้วลูกค้าชอบ สมมติชอบไปทานอาหารร้านนี้ หรือชอบไปเที่ยวที่นี่นะ จะคุยได้ตรงจุดมากขึ้นแหละ
ครับ
นะครับ อ่า ถัดมานะครับ เรื่องของความสามารถของ Wealth Management นะ Wealth Manager นะครับ อ่า หลักการนะครับ ถ้า ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เขาเรียกว่า talent นะครับ หรือความสามารถเด่นๆเนี่ย คือเน้นในเรื่องของการบริการลูกค้าครับ เป็นหลักเลยนะฮะ
ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหม
ครับผม การบริการลูกค้าแบบ service นะครับ แล้วก็เรื่องของการเข้าสังคม เช่นแบบว่ากระเช้าต้องถึง ถูกไหมฮะ ทุก ทุกๆในวาระโอกาสนะครับ หรือว่าไม่ว่าจำเป็นในเรื่องของการเข้าสังคม เช่น อาจจะต้องพาลูกค้าไปดินเนอร์ อาจจะต้องพาไปมีการเลี้ยงดื่มไวน์ พาไปปาร์ตี้นะครับ หรือว่าพาไปตีกอล์ฟ อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ อันนี้คือเรียกว่าเป็น talent สำคัญ เป็นเทคนิคสำคัญในเรื่องของการวางแผนนะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่พอเรามาดูนะครับ ในช่วงปัจจุบันนะครับ ยุคปัจจุบันเนี่ย เรียกว่าความสามารถหลักเนี่ย ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการ service ลูกค้า พาไปตีกอล์ฟจิบไวน์แล้ว ไม่ใช่แล้วนะครับ คือคุณต้องเรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติให้ลูกค้าได้นะครับ ต้องรู้ ต้องรู้ถึงไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสถิติของอุตสาหกรรมนะครับ ของธุรกิจ หรือแม้ว่าทั้งตัวสินค้าก็ตามเนี่ยต้องแน่น ข้อมูลต้องแน่นนะครับ แปลว่าลูกค้ายุคใหม่เนี่ยสนใจเรื่องข้อมูลมากกว่าการบริการแล้วนะครับ
อืมครับ
อ่า นะครับ
อันดับสุดท้ายที่ บี ซี จี เขาบอกมานะครับผมว่าจริงๆเนี่ยอาจอาจอาจจะบางครั้งเนี่ยอาจจะได้ยินคำนี้บ่อยนะในสมัยก่อนนะ
ครับผม อืม อืม ครับ
คำว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคุณเอ็มมา
อืมครับผม
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แล้วนะ
ครับ
นะครับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคที่ถ้าสมมุติว่าคนเนี่ยนะครับหาข้อมูลนะครับหาเรื่องเป้าหมายทางการเงินมากยิ่งขึ้นเนี่ย
อืม อืม
Wealth Wealth Management ณปัจจุบันเนี่ยครับนะต้องเรียกว่าเป็นปลาเร็วกินปลาช้าครับอ่า
ครับ อ่าถูกต้อง ต้องรวดเร็ว
ก็คือต้องทำทุกอย่างเนี่ยให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับอ่า
นะครับ แล้วทีเนี้ย
อืม
เราพอทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานในปัจจุบันเนี่ยในฐานะของตัว Wealth Management เองเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นที่ปรึกษา
อืม ทางการเงิน
ทางการเงินหรือว่าความมั่งคั่งของลูกค้าเนี่ยเอ๊ะงานของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะไหมหรือว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรมากยิ่งขึ้นเยอะไหมครับ
อืม ครับจริงๆในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ เขาจะแบ่งเป็นสามเรื่องด้วยกันนะครับ อันแรกเนี่ยคือ need นะครับ need คือความต้องการของลูกค้านะครับ หลักการเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้ายังคงมีความต้องการเหมือนเดิมแหละนะครับแต่อาจจะต้องเน้นที่การเงินที่เป็นเป้าหมายเฉพาะบุคคลมากขึ้นนะครับ
อืม
เช่นสมมุติว่า
อืม
เอ่อ ผมจะไปวางแผนให้ลูกค้าคนหนึ่งกับวางแผนให้คุณหยงเนี่ย แผนสองคนนี้ไม่เหมือนกัน
ก็คือเรียกว่าแต่ก่อนเนี่ยจะให้มันเป็นลูกค้าแล้วก็จะเป็นแบบอายุเท่านี้เป็น
อืม
combo set แบบเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้ละ
อ๋อไม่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 ได้แล้วใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับต้องเฉพาะบุคคลละนะครับอืม
ถ้าให้ผมสรุปก็คือความต้องการลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาอยากจะได้แผนที่เป็นเฉพาะบุคคลมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อเป็นอย่างนั้นนี่เองนะครับ
ใช่ครับแล้วก็
เรื่องที่สองฮะเรื่องของการปฏิสัมพันธ์
ครับผม ใช่ครับ
นะครับหรือว่าเรื่องของอ่ะการสร้างความสัมพันธ์ของลูกค้านะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยนะครับคนเนี่ยมีความเรียกว่าความ
อืม อดทนไม่เหมือนกันนะ
อดทนน้อยลงแล้วกันนะครับแต่ด้วยความอดทนน้อยลงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยสังคมเนี่ยอยากจะให้เราอดทนน้อยลงนะครับเพราะด้วยความที่เครื่องมือการสื่อสารเนี่ยสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยมันต่างกัน
เออ อ่า อืม โอ้สมัยก่อนสมมุติว่าอยากจะคุยสมมุติว่าอยากจะส่งเอกสมมติว่าไงเปิดบัญชีสมมติจะเปิดบัญชี
อืม
ซื้อกองทุนหรือหุ้นก็ตามเนี่ย
ครับ
ต้องส่งเป็น paper เซ็นไปส่งจดหมายไปที่บริษัทถูกไหมฮะ
ครับ
กว่าจะได้เปิดบัญชีได้ผลตอบรับกลับมาเขาก็ส่งจดหมายกลับมาที่บ้านเรา
ใช่ใช่ใช่นะครับ
แต่ยุคนี้เป็นไงฮะ
อ่ายุคนี้เขาบอกว่าธุรกรรมต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นธุรกรรมที่เรียกว่ามันทันทีอะ
เออรวดเร็ว
นะครับ
สแกนหน้าก็เปิดได้ละอ่าใช่ไหมฮะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับเราเนี่ยนะครับก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องเป็นอะไรที่ทันทีนะครับสามารถเข้าถึงตัวแทนลูกค้าเนี่ยได้ตลอด
อืม ครับ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ครับอืม
นะครับ อ่าแล้วก็คือแต่ว่ายังต้องการความเชื่อใจนะครับแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับเพื่อจะได้ตอบโจทย์ลูกค้าในแบบเฉพาะเจาะจงของลูกค้าที่ต้องการไว้นะครับ
อืม อ่า ใช่ถัดมาเรื่องที่สามนะครับคือเรื่องของ
เรื่องสุดท้าย
การบริการนะครับ
อืม
การบริการจริงๆในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เขาอยากให้เน้นเนี่ยคือการเป็น service ที่เน้นในเรื่องของการใช้ฐานข้อมูลเนี่ยเป็นหลัก
อืม
นะครับว่าลูกค้าคนนี้มีมีลูกเอ่อมีฐานข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับความความความต้องการเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็หาสินค้าที่ตอบโจทย์นะครับเช่นเดียวกันนะครับว่าสินค้าที่ดีนะครับอาจจะไม่ใช่สินค้าที่ตอบโจทย์ทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ย
อืมครับ
เอ่อดังนั้นเนี่ยแต่การที่เราจะไปคุยกับคนแล้วได้เขาจะประทับใจเนี่ยคือต้องหาสินค้าที่ตอบโจทย์เขา
อืมครับฮะ
นะครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ได้ไหมนะครับว่าคนปัจจุบันเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ต้องการเรียกว่า Wealth Manager หรือว่าแบบทาง
อืม
Financial Advisor เนี่ยที่สามารถคุยได้แค่เฉพาะแค่เรื่องการเงิน
อืม อ่าครับ
หรือว่าคุยได้แค่เฉพาะเรื่องเรื่องต่างๆแล้วนะครับ
ใช่ครับอ่า
ปัจจุบันเนี่ยอาจจะบอกว่าต้องการที่ปรึกษาเนี่ยเกี่ยวกับตัว
ครับ
Wealth เนี่ยเรียกว่าเป็น Single Touch Point
ซึ่งจริงๆแล้วในใน research เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเทรนด์ของ wealth management หรือนักวางแผนการเงินเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับว่าจากคำว่า financial advisor เนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็น financial and life advisor เช่นคุณอาจจะต้องให้คำปรึกษาในเรื่องของ healthcare นะครับสุขภาพได้นะครับรู้เรื่องข้อมูลเรื่องโรงพยาบาลโรคต่างๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาสถานที่เรียนนะครับค่าเทอมต่างๆเนี่ยก็ต้องรู้ให้คำปรึกษาได้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องของการท่องเที่ยว
อืม อืม
อันเนี้ยก็จะต้องอยู่ในเรียกว่าเป็น service ละกันว่าคือการบริการ service เนี่ยต้องครอบคลุมทั้งเรื่องของ financial healthcare education และ travel ได้ด้วย
อืมนะครับ
อืม
งั้นผมขอสรุปอย่างนี้ได้ไหมคือ ปัจจุบันเนี่ยไอตัว
อืม
Wealth Advisor เนี่ยนะครับนะก็ต้องมีความรู้เนี่ยในเชิงกว้างเนี่ยมากกว่าหนึ่งอย่างใช่ไหม
ครับ ใช่ ถูกต้องถูกต้องอืม
มากกว่าในเรื่องของการเงินด้วยเพื่อทำให้เขามีความมั่งคั่งนะครับแล้วก็ตอบโจทย์เนี่ยสินค้าต่างๆด้วยถูกไหม
ครับ อืม อืม
นะครับสมัยก่อนเนี่ยเออเราอาจจะเห็นว่าเวลาลูกค้ามาถามเราเนี่ยเออ
ครับ
เราไปเจอลูกค้าเนี่ยลูกค้ายังไม่รู้เลยว่าตัว Wealth Advisor
อืม
หรือว่า Financial Advisor เนี่ยทำอย่างไรทำหน้าที่อย่างไง
ครับ อืม
สินค้าเนี่ยทำยังไงเราต้องไปเสนอสินค้าให้เขารู้ใช่ไหมฮะว่าทำอย่างไรนะครับแต่ปัจจุบันน่ะไม่ใช่แล้วนะคุณยมมา
อืมอืม อ๋อ ปัจจุบันลูกค้าเนี่ย search มาก่อนแล้วถูกไหมฮะ
อืมนะครับปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเนี่ยถามเราเลยว่าสินค้าตัวเนี้ยเมื่อเทียบกับเจ้าอื่นในตลาดเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยไม่รู้อีกแล้วนะว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยทำยังไงนะครับลูกค้าเนี่ยรู้ตัว
อืม อืม
concept ของมันนะครับแล้วอยากรู้แล้วว่าทำไมถึงต้องทำสิ่งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยขายตัวสินค้าอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอแล้ว
อืม อืม
ถ้าไม่ได้ขายเป้าหมายทางการเงินของลูกค้า
ถูกต้องนะครับ ก็คือต้องเน้นว่าหาเป้าหมายที่ที่ถูกต้องเนาะ
ครับ
แล้วนำคือต้องเป้าหมายต้องมาก่อนสินค้า
อืม
ไม่ใช่เอาสินค้านำใช่ไหมฮะต้องเป้าหมายเป็นตัวนำสินสินค้าเป็นตัวตาม
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนะครับเขามีการสรุปนะครับออกมาว่า คือไม่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยในโลกเนี่ยจะพัฒนาเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าเนี่ยอย่างไรก็ดีลูกค้าเนี่ยก็ต้องการการติดต่อเนี่ยผ่านของ service ของมนุษย์เนาะแล้วก็ความเชื่อใจเนาะจากการที่เป็นบริหารเอ่อแล้วก็บริการส่วนบุคคลนะครับ ในกลุ่มเฉพาะที่เป็นลูกค้า wealth เนาะนะครับอืม
อืม ครับฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับเออเขาก็ยังฝากไว้อีกนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยการให้บริการลูกค้าจากเดิมเนี่ยที่เน้นการบริการทางด้านความมั่นคงอย่างเดียวนะครับก็คือ wealth management นะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ย
อืม
จะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมครับ
โดยบทบาทการให้บริการเนี่ยจะเปลี่ยนจากที่ปรึกษาทางการเงินนะครับเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและชีวิตนะครับก็
อืม ครับผม
จากแต่ก่อนเนี่ยอาจจะใช้คำว่า financial advisor นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ต้องเป็นคำว่า financial life advisor มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมว่า
ครับผม อืม
research เนี่ยมันดีมากๆเลยเพราะว่ามันทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเหมือนชื่อช่องเราเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่
Wealth and Health เนี่ยนะครับมันตอบโจทย์เรียกว่าเทรนด์ณปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วย
ใช่ครับเนาะไม่ใช่เพียงแค่
นะครับ
Wealth นะยุคนี้ต้องเป็น Wealth and Health ด้วย
โอ้โห
นะครับอืม
สุดยอดเลยครับฮะ
ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับ
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ
ช่องเราด้วยอืม
ให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ